รอดอเด็กไทยผมเกลียน ไปเรียนก็กอดรถเมล์ ไม่รอแต่เราแต่งตัวเก๋
นักศึกษาวิชาทหาร นลินทร์ปัจจารักษ์เป็นผู้บังคับกองผสม
เกเรไม่เป็นเหมือนใคร
ได้นำนักศึกษาวิชาทหาร
รอดอเด็กดีทุกคน
มากระทำสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามเนื่องในวันทรงเกียรติ
รอดออดทนถึงใจ พึ่งพาอาจองไม่หวั่นไหว พึ่งภัยมีภัยเรารบ รอกูฝึก เยี่ยมและโห
สวัสดีครับ
ครับ ตอนนี้ก็เราอยู่ที่ การฝึกซ้อมของ นักศึกษาวิชาทหารนะครับ
ครับ
ก็ตอนนี้เราซ้อมกันอยู่นะครับก่อนที่จะเดินสวนสนามเข้าสู่โรงเรียนปทุมคงคานะครับ
ตอนนี้เราก็ไปชมบรรยากาศการซ้อมได้เลยครับ
จบหลักสูตรก็เลยดูพอ เราจะยอมก็แต่เรื่องรัก เรื่องความรักรอดอคงมักจะตรอม เขาไม่ยอมรอดอไม่รู้วิธีกล่อมจีบสาวๆยังไม่แฟน ใครจะเป็นนางเอกรอดอ เฝ้าแต่รอ รอตั้งเช้าถึงเย็น แม้ไม่รอรอดอใจเขานั้นดีเด่นหากได้เห็นไม่ผิดหวัง
ศึกษาวิชาทหารนลินทร์ปัจจารักษ์เป็นผู้บังคับกองผสมได้นำนักศึกษาวิชาทหารมากระทำสัตย์ปฏิญาณตนและสวนสนามเนื่องในวันทรงเกียรติมีจำนวนสี่กองพันขอเชิญประธานในพิธีตรวจพลสวนสนามครับ
เช้าถึงเย็น แม้ไม่รอรอดอใจเขานั้นดีเด่นหากได้เห็นไม่ผิดหวัง
ยินดีแล้วก็แอบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรก็ปลื้มมานะนะครับอย่างน้อยอาจารย์ก็คือทำงานเพื่อโรงเรียนมานานละนะครับ แล้วก็ เอ่อคิดถึงด้วยนะครับคิดถึงคุณภาพที่ท่านได้ฝาก คิดถึงครับ
กราบเรียนเชิญท่านได้กรุณามอบโล่ประกาศเกียรติคุณ เพื่อเชิดชูเกียรติแก่คณะครูที่เกษียณอายุราชการในวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เยี่ยมและโหด หัวใจเราจนเกือบไม่ครบ
ครับตอนนี้นะครับพิธีงานวันทรงเกียรติครับ
และที่สวนสนามรอดอก็ได้สิ้นสุดลงแล้วครับ เราก็ขอจบรายการเพียงนี้ครับ
จบรายการเพียงเท่านี้
เที่ยวเราฝึก แทบสลบ จบหลักสูตรก็เลยดูพอ เราจะยอมกันแต่เรื่องรัก เรื่องความรักรอดอคงมักจะตรอม เขาไม่ยอมรอดอไม่รู้วิธีกล่อมจีบสาวๆยังไม่แฟ ใครจะเป็นนางเอกรอดอ เฝ้าแต่รอ รอทั้งเช้าถึงเย็น แม้ไม่รอรอดอใจเขานั้นดีเด่นหากได้เห็นไม่ผิดหวัง เราจะยอมตั้งแต่เริ่มรัก เรื่องความรักรอดอคงมักจะกรอง เขาไม่ยอมรอดอไม่รู้วิธีกล่อมจีบสาวสาวยังไม่เป็น ใครจะเป็นนาง ใครจะเป็นนางเอกรอดอ เฝ้าแต่รอ รอทั้งเช้าถึงเย็น แม้ไม่รอรอดอใจเขานั้นดีเด่นหากได้เห็นไม่ผิดหวัง